เมื่อเขาบอกว่าเขาทั้งสองคน นะคะ เป็นคนที่รักฟุตบอลมาก
อืม
แล้วเขาต้องการไปเชียร์ฟุตบอลซึ่งมีคนไทยเป็นเจ้าของคือเลสเตอร์เนี่ยนะคะก็คือเป็นของคุณวิชัยที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะแต่ในขณะเดียวกันคุณอัยวัฒน์ซึ่งดูแลอยู่เขาก็ต้องการที่จะไปเชียร์
ครับ อา
ถ้ามันเป็นลับจริงๆมันจะมีรูปออกมาทำไมล่ะอันนี้ไม่ลับแล้ว
ต้องการสร้างภาพ แล้วมันเป็นจังหวะที่มัน มันดูเหมาะเจาะเสียเหลือเกิน ในจังหวะที่แบบแข่งบอลตัวเองก็ชอบ ใช่ไหม อยากจะไปเยือนอยู่แล้ว
เขาชอบทั้งคู่อือหือ
อ่า แล้วไหนจะคุณอุ๊งอิ๊งไปหาพ่ออีก จำได้ไหม เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เอง คืนเดียว
อันไหนลับบ้างอะไม่ลับเลยเรารู้หมดทั้งหมด <laughs> ถ้ารู้นี่มันเรียกว่าลับแล้ว อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ เราต้องบอก พี่เชื่อคำพูดของคุณอนุทิน
อืม
ถ้าจะดีลกันจริงๆต้องบินไปลอนดอนทำไม
อืม
ใช่ไหม
ทำไมไม่ไปดิ ไปบินไปดูไบเลยล่ะ <laughs> อา
หรือไม่งั้นเซฟเฮาส์ในประเทศไทยมีตั้งเยอะแยะจะไปตรงไหนยังไงก็ได้
ครับ
แต่มันจะมีการลับหรือไม่ลับจริงเนี่ยนะต๊อบถ้าสมมติเขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ดีลลับอะไรกันเลยเนี่ยนะครับ
อะฮะ
มันเหมือนคนแอบได้เสียกันนะต๊อบถ้าไม่มีใครไปเจาะรูแอบดูแล้วถ่ายรูปไว้เนี่ย
อืม
ต่อให้เขาไปอยู่ในห้องเดียวกันเขาสามารถพูดได้ว่าก็เราไปนั่งจับมือกันเฉยๆเนี่ยเราจะไปทำอะไรเขาได้
อาจารย์แต่การเนี่ยนั่งกินข้าว นั่งดูบอล โอเค ตอนดูบอลอาจจะไม่มามีเวลามานั่งคุยหรอกเสียงดังขนาดนั้น แต่มันตอนนั่งกินข้าวเห็นไหมนั่งเจอกันที่ร้านอาหาร
อืม
มีเหรออาจารย์คิดว่าคนที่แบบอยู่ในจังหวะที่บ้านเมืองกำลังอย่างเงี้ย ฟอร์มทีมกันอยู่เงี้ย เขาจะไม่คุยกันเรื่องนี้อะ
ก็เขาบอกเขาไม่คุยอย่างที่พี่บอกกับต๊อบถ้าคนเขามีอะไรกันแล้วต๊อบไม่ได้ไปเจาะรูถ่ายคลิปเขาแล้วเขาจะบอกว่าเราเข้าไปในห้องจับมือกันเฉยๆเนี่ยต๊อบจะไปทำอะไรเขาได้
<laughs>
ฮะ จะทำอะไรเขาได้
อ่า อะไรนะทีมงานว่าไงนะ มีอะไรภาพหลุดนะ อ๋อ เออ
อันนี้เขาบอกเขาไปกินข้าวเราก็ต้องเชื่อเขาว่าเขาไปกินข้าว
เออ เอ๊ะแต่อาจารย์
ถูกไหม
แต่มันเป็นกระแสหรือเปล่าเนี่ย เขาตั้งใจแบบถ่าย ไม่ได้มีคนไปแอบถ่ายนะ ตั้งใจแบบมินิฮาร์ทมา โอ้โห มาแต่ละคนแบบดูยิ้มแย้มแจ่มใส
เอางี้ ถ้าคุณเศรษฐาหรือคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกนะคะ
ครับ
หลังจากที่คุณพิธาไม่ได้อันนี้สมมุตินะ
อาอา
แล้วถ้าหากอุ๊งอิ๊งหรือพิธาหรือว่าคุณเศรษฐาเป็นนายก พี่ไม่ถือเป็นดีลลับพี่ถือว่าเป็นดีลตามตรรกะ ไม่ลับใดๆแต่ถ้าลุงป้อมเป็นนายกอันนั้นน่ารับอันนั้นน่าลับจะบอกให้รู้ด้วย
อืม อันนี้ดิลับ อ่า ถ้าจู่ๆมาม้ามืดอย่างลุงป้อมเนี่ย
อ่า
ขึ้นมา
สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเออโอเคแล้วนะคุณพิธาเขาจัดไม่ได้เพราะฉะนั้นเราเบอร์สองเราจัดทีนี้เบอร์สองเนี่ยเราก็ได้เสนอไว้สามคนมีคุณอุ๊งอิ๊งมีคุณเศรษฐาแล้วก็มีคุณชัยเกษมอ่ะเราให้อุ๊งอิ๊งก็แล้วกันถ้าเป็นอย่างนี้พี่ถือว่าไม่ลับค่ะเป็นตรรกะปกติแต่บอกอ่ะเรามารวมกันแต่ว่าเพื่อไม่ให้สังคมเขาตั้งแง่ตั้งงอนเอาลุงป้อมกันละกันนะอันเนี้ยลับ
อ่า อ่าครับครับ แหมอาจารย์ แต่ แต่ภาพความชื่นมื่นใน ในวันนั้นที่เลสเตอร์เนี่ย และที่เราดูแล้ว มันมันดูแล้วมันขัดแย้งมันย้อนแย้งกับสิ่งที่เขาแจ้งความกันนะตอนที่จำได้ไหมจดหมายน้อย่อ่ะ
ก็ใช เขาด่ากันสารพัดเนาะ ก็ทีแรกก็บอกก็นับถือกันไม่น่าเชื่อจะมาพูดจาอะไรกันอย่างนี้แต่ตอบเอ้ย
ใช่ใช่
ก่อนเลือกตั้งกับหลังเลือกตั้งมันไม่มีวันจะเหมือนกันหรอกจะบอกให้รู้ได้ ก่อนเลือกตั้งใครๆก็อยากจะชนะเพื่อวิธีการใดทำให้ชนะได้กูทำหมด
เออ อืม
แต่พอหลังเลือกตั้งวิธีใดทำให้ได้ร่วมรัฐบาลกูก็ทำหมดเหมือนกัน
ก็แปลว่าไอ้ทุกอย่างที่อยู่บนคดีความที่อยู่บนชั้นสองชั้นศาลก็สามารถที่จะไกล่เกลี่ยทุกอย่างได้หมดเลยเหรอ
การเมือง เคยได้ยินไหม ไม่มีมิตรแท้และไม่มีศัตรูถาวร
อาจารย์แต่มันข้ามวันข้ามคืนมันเปลี่ยนกันอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้โห ต๊อบเอาเป็นวันเลยเหรอ
<laughs> อาจารย์พี่คิดเป็นไง
เอาชั่วโมงก็พอมั้ง
<laughs> ชั่วโมงก็พอเหรอโอ้โห สงสารคนดูอ่ะมันรู้สึกแบบเป็นการ
สงสารคนไทย ทั้งประเทศ
<laughs>
ที่ต้องเจออันนี้นะ
อ่ะ
ตอนจะบอกพี่จะบอกให้เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้ก้าวไกลชนะ
เออ
คนเบื่อพฤติกรรมนักการเมืองเก่าๆน้ำเน่าเหล่านี้ที่มุ่งมั่นในการจะเป็นรัฐบาลแล้วก็ขอเป็นรัฐมนตรีโดยที่ไม่มีความรู้ที่เหมาะสมกับกระทรวงที่กำกับเลย
อืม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  อ่า อ่า อ่าครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมึงมีใครมาพูดบอกเบื่อไหมเออมันก็ต้องตอบเบื่อจริงๆและอยากเปลี่ยนไหมก็อยากเปลี่ยนเหมือนกัน
อ้าวแล้วทำไมมันโยงกันอย่างกับอุ๊งอิ๊งไหมที่โพสต์ภาพในที่ประชุมแล้วนี่มีคนทำมินิฮาร์ทมีแคปชั่นว่าดีลลับหรือดีลรักเนี่ย
ก็นี่ไงก็รักกันไงเขารักกัน
ไอ้นี่นี่ภาพนี้ภาพนี้ใช่ไหมอันนี้ไอจีอุ๊งอิ๊งใช่ไหมอ่าใช่นี่ใหญ่ๆเลย
เขารักกัน เขาเคยพูดไหมล่ะว่าเขาเนี่ยรู้จักกันสนิทสนมเขาเรียกกันเป็นพี่เป็นน้องตอบผิดตรงไหน
อื ม นะอันนี้ที่ห้องประชุมที่พรรคเพื่อไทยด้วยนะ
อันนี้ใช่
อ่า
ตอบศัพท์คำว่าแบ่งเค้กเนี่ยถามว่ามันมีอะไรที่เกี่ยวกับประชาชนไหม
เออ ไม่มีไม่เกี่ยวกับนักการเมือง
มันเกี่ยวกับพวกเขาว่าเขาจะได้เค้กก้อนไหนไปกิน
ใช่ ใช่
ก้อนเล็กก้อนใหญ่แค่ไหนอย่างไรแล้วมันน่าเบื่อไหมล่ะ
อ่าแต่ของดีกูไม่ให้พวกแม่งหรอก
เออ
<chuckles>